<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Alizsa Channel น้องฟ้าอยู่ตรงนั้น วันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเข้าสวนกันนะคะ ไปเก็บเงาะลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนใหญ่เท่าไหร่ ใหญ่เท่าไหร่แพร
ใหญ่เท่าโลก
<laughs> โอเค
เท่าโลกเหมือนกันเลย
ไปกันเลย
ไป
เราจะใช้คนมาถือแทนเรานะคะ แล้วก็จะมาที่ต้นเงาะต้นแรกของเรานะคะ มันจะสุกไหมนี่มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยอะ
นี่ไง
ใครตัดได้มีด
เรามาเก็บลูกเปรี้ยวๆนะคะ เอาเลย บา
เอ้าทำไมดึงกันเลยอะอุตส่าห์พามีดมาทำไมพวกนี้ไม่ใช้มือ
มัน
อ้าว
ง่ายอ่ะ
อันนี้อ๋ออย่าเย็นต้นไม้เขาพังหมดอย่าดึงไง
นี่ ใช้ตะกร้าเลย
ลูกนั้นที่เราเล็งไว้นะคะ
นั่นไง
อยู่ตรงนั้นแต่ว่า
มันสุกแล้วลูกนั้น
เราจะเอายังไงอ่ะเอาให้คนที่เขาชำนาญทำ
นั่นไงข้างล่างมานะมันอันตราย
นะคะเขาก็จะเอาสีแดง นี่
แล้วก็ทำ
ได้เลยนะคะ
นะ นี่ไง เก็บมาเลยลูกสีแดง นี่นี่นะ
มีเยอะมากเลยพวงเลยนะคะเราจะทั้งพวงเลย
โอ้
ชอบลูกนี้จัง
นี่ว้าวลูกต่อไป
มาแล้วโอเค
ลูกสีแดงตรงนู้น
นี่คือเราที่เราเก็บได้เมื่อกี้นะคะ โอเคเราก็จะดูเขาเก็บเพราะเราเก็บไม่เป็น
ไม่ต้องมาฟูอาร์ต
คันมากเลย
มาได้ฟูอาร์ตจะมา
เอานี่เก็บเลย
โอ้ โนโนมานั่นมานั่นมานั่น โถผู้ใหญ่ กระโดดเนี่ย ช่วย
ให้หมดก่อน
เดี๋ยวดู
ทุกคนดูที่เราได้มา
โอ้
อุ้ยเก็บหน่อยตากล้องอยู่ข้างล่างแล้วอ่ะ
เยอะมากเลยนะคะ นี่น่ะแก
เก็บ
เอาแล้วหมวกคือ โน เอาอยู่กับนั้น
ไปเราไปต้นอื่นกัน
ไป ไม่มี เดี๋ยว ขวาต้องบอกว่าลูกสีแดงไม่ใช่ลูกสีแดง
ช่วยด้วยค่ะ ไปไม่ได้ ต้องใส่นะคะ
แม่
แล้วเราก็จะมาเทกันนะคะ
เธอ
ชุบ เราจะไปดูต้นต่อไปเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันมีอยู่3ต้นเองทั้งหมดบนขวดนี้ มินเนี่ยนแปลกันค่ะไหนอะต้นต่อไปนั้น
โอ้ my god อยู่ในป่าเลยเหรอ
ต้นต่อไปอยู่จะมา
นี่ไงใช่ตรง
ป่า มันไม่ยอมให้เราถือ เราจะมาต้นต่อไปกันนะคะ
ประมาณ โอ้
ทางไปนี่ออกไปเลยอะ
โอ้ โอ้ โอ้มาแล้วนะ
โยนมา
อลิสอลิสอลิส ได้ใช่ไหม โอ้ยแดงๆทั้งนั้นเลย
ใส่ได้
อุ้ย อยากเอา
อ้าว คันจังเลย
มันเน่าแล้วอาทานมันเน่าแล้วอี
กลับไปต้องอยากกินยาแก้คันแพ้นะคะทุกคนเพราะ
ข้างบนนี่สองอันนี้
นี่มันออนไลน์อย่าพูดเยอะอีเกียจตัดเสียง
เอ้ยเอ้ย ยิว
เงียบเลย
มานะ
อย่าพูด ถ้ามีงูตกลงมาขึ้นมาทำไงนี่อามาเลย
ว้าว
ระวังมดนะมา เร็วเร็วอ้าวฉันจะเก็บด้วยอะ
เลย เอ้
เราทุกคนนะคะมีดที่เราเตรียมมาไม่ได้ใช้อะไรเลยสรุปก็ใช้มือค่ะ
ย เอ้ ยเอ้ย เอ้ยนูกัด นูตัด
นูกัด
นูกัดโอ้โอ้โอ้ my god
เด็กมาให้ฉันเก็บเลยอ่ะ
นี่นะคะ
ทุกคนคะเดี๋ยวกลับไปนะคะเราก็จะเอาไปกินโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไปล้างก่อนให้สกปรกมากเลย
เยี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้อันค่ะโยนเข้าในนี้เลยเก่งมาก เอามาบังฟาดเอาโยนมา
โอ้หนูหนูหนูบนหัว
โอ้
หนูหนูหนู
เอาอีกเอาอีก เออ
นี่นี่นี่
<laughs> โดนหน้าแพ้
มานะหนึ่งสองโดนหญ้าหมดแล้ว
บังฟาดเก่งมากเลยโยนเข้าเหมือนกัน
อ่ะ เธอเอาไป
โยนมันนู่นเลย อะไร
อะไรอ่ะ
จะจามหรือไม่จาม โยนมันนู่นเลย นู่นเลย ไหน อ้าว ใจเย็นนะ ต้นไม้หักตรงไหนนี่หมวกหล่นแล้วตรงไหนอะ ตรงไหนอะไม่เห็น
ข้างบนจ้า
บนหัวฉันเหรอ
ใช่จ้า หมวกหล่นแล้ว
ไหนอะ เมื่อกี้เหมือนเราไปผ่านอุปสรรคมาประมาณหนึ่งรอบได้ แล้วมันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน เขาวิ่งแข่งกัน เราก็จะต้องไปพักกันบ้างแล้ว มดกัดมาประมาณ10 ตัวได้ เหนื่อยมากเลยอ่ะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ทำเป็นเพลง ไหนเด็กๆหายไปไหนแล้ว ไหนจะต้อง ว้าสะดุดอะไรอ่ะ นี่เจ็บมือเลยเมื่อกี้หินทิ่มมือทุกคนคะเราจะมาชิมกันนะคะ
น้ำเจ็บ
มันจะอร่อยแค่ไหน
ชิมลูก
ไหนลูกเมื่อกี้
มาชิมลูกนี้กัน
ละ
โอ้ยมดลูกแดงลูกแดงลูกแดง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 
แกะไม่ออกอะมามันแน่นมาก ใช้
มีมดด้วย
มีดนะคะบังไฟเราก่อนโอ้ล่ะมีดนี่เขาเรียกว่ามีดเหรอ เขาเรียกว่าแผ่นกระดาษมากกว่า
แกะ เอาลูกแกะสำคัญเลย
อู้
ไม่เอาไม่ได้นี่สกปรก
ชิมกันค่ะ
เพิ่งเก็บมานี่ยังไม่ได้ล้างเลย
อร่อย อร่อยมาก
ไม่เอาฉันเอาลูกของฉัน
อร่อยอ่ะ
ฮะ อืม
ทำไมไม่บอกกล้องมาบอกมันนะทำไม
No.
มินตอด <laughs> อะไรยอนานมินตอดใครอะ <laughs> ทุกคนคะวันนี้เราก็กิน เงาะจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะเราก็ต้องจบคลิปกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ